กลับมาที่ซุปเปอร์โพลหน่อยก็คือว่าไอ้คะแนนระดับที่ภูมิใจไทยขี่คอเพื่อไทยนี่
อืม
ไม่น่าไว้วางใจ
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าไม่ไว้วางใจซุปเปอร์โพลดีหรือว่าไม่
เขาจะถาม
ไม่ไว้วางใจผลซุปเปอร์โพลดี ถ้าผลออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยนี่ไม่น่าไว้วางใจเลย
ครับ
มันมันก็มีประเด็นพี่ชูวัฒน์เพราะว่า <coughs> มันมีการพยายามที่จะมีจุดยืนว่าเราไม่ทะเลาะกับใครอ่ะ มันมีประเด็นจุดตรงนี้อยู่อ่ะ แล้วประชาชนรู้สึกว่าอ่ะ ถ้าเลือกไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็นำมาสู่ความขัดแย้งอีกหรือเปล่า
อืม
นำมาสู่ความเขาเรียกว่าอะไรความไม่แน่นอนทางการเมืองเพราะตอนนี้มันก็มีการโยนหินว่า โอ้ยถ้าฝ่ายประชาธิปไตยได้ก็จะอยู่ได้ไหมเกินสองปีเกินปีครึ่งอะไรเงี้ยคือมันก็เริ่มมีการพูดในลักษณะแบบนี้มากขึ้นว่าแม้จะชนะแต่อาจจะรักษาอำนาจไว้ไม่ได้
ครับ ครับ
ก็อาจจะมองว่านี่น่าจะเป็นทางออกสำหรับฝ่ายคอนเซอร์เวทีฟหรือเปล่า
คือขั้วที่สามเนี่ยเหรอ
อืม
เป็นขั้วขั้วประนีประนอม
เขามีจุดยืนแบบนี้นะเขาพยายามจะบอกว่าเขามีจุดยืนแบบนี้
อืม
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ศักยภาพในการเข้าถึงข่าวของประชาชนโดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
เขาเข้าได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ในแง่ของการวิในการวิเคราะห์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาฟังแล้วก็เข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหน
ทีเนี้ยมันต้องมามองแล้วว่าตอนเนี้ย
ครับ
ขั้วที่ประนีประนอม สายกลางเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะฮะ
อืม
บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยภูมิใจไทยนี่แหละเป็นสายกลางคือเข้าได้ทุกฝ่าย
ครับ
อืม
บางคนก็บอกว่าเพื่อไทยนี่แหละสายกลาง
อืมอ่ามีมีโดนเหมือนกัน
อืม
ถูกไหม
อ่า
นะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องมองดีๆว่าโจทย์ของคุณคืออะไรและใครคือสายกลางมัน
ใช่
อยู่อยู่ที่ว่าจะเอา
มีมันมีคำอธิบาย
เออจริง
ใครเป็นตัวตั้งใช่ไหม
ใช่
จริงจริงเออจริงจริง
ใช่
นะฮะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันมีโพลจากซุปเปอร์โพลนะครับ
อ่า
เสนอผลสำรวจนะครับ
พรรคใช่ไหม
ใช่ถ้าเลือกตั้งวันนี้นะพรรคใดจะชนะนะครับก็ไปสอบถามประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศนะครับ
ถ้าเลือกตั้งอืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่
นะ
ตัวอย่าง สองถึงเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
สมมุติว่า
นะฮะ
โพลสมมุติว่าเราจัดรายการนี้วันเสาร์นะ
อืม
ผลโพลยังไม่ออกนะให้ผมเดาก่อนเลยนะ
อ่า
ภูมิใจไทย
ใช่
ไม่ใช่ อันดับหนึ่งไม่ใช่
ที่มาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม
ยังไงก็ตามต้องโปรภูมิใจไทย
อ๋อมีอยู่แล้วแต่เขาบอกอันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็ให้พรรคเพื่อไทยแต่ให้ไม่เยอะ
ใช่
ฮะ
ยี่สิบสามจุดสี่ แต่พรรคที่ตามมาอันดับสองแทบไม่ต่างกันเลยคือภูมิใจไทยอย่างที่วิชูบอก
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า
ครับ
ขณะที่พรรคอันดับที่สามได้แก่พรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ เก้าจุดเก้า พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ หายเกลี้ยงนะครับ
ครับเนี่ยมันตกไปอยู่
ได้ไปกระปิดกระปอยแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ
ไม่เขาเพิ่งมานะ
หืม
เขาเพิ่งมานะ
รวมไทยสร้างชาติเหรอ
โอ้ยพี่แต่การที่รู้ว่านายกเนี่ยจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาตินี่พรรคใหญ่แล้วนะพี่ หรือเขาทำให้เราตายใจกัน
นี่โอ้โหแต่ใช่อย่างที่พี่ชูวัฒน์บอกเลยนะว่าภูมิใจไทยเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะเห็นอย่างเงี้ย ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำรวจครั้งที่แล้วได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะเพราะฉะนั้น
นะกระโดด
ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้เนี่ยโอ้โห
ยี่เดี๋ยวนะที่เขาได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช่ไหมฮะ
ฮะ
อันดับหนึ่งเนี่ย ยี่สิบสามจุดสี่ เองนะห่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
อืม
ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่
นะ
นี่ภูมิใจไทยจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศแล้วนะ
อันนี้น่าสนใจพี่ว่าโอเคแหละนอกเหนือจากว่าจะปั่นกันอย่างเงี้ยแต่ในลักษณะเดียวกันคือสำหรับชนชั้นนำมีความรู้สึกว่าประเมินสถานการณ์ทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ย
ของซูเปอร์โพล
ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องฝากความหวังไว้ที่ พี่อนุทินนี้เหรอ คืออันนี้จะเป็นทางออกซึ่งหนึ่งกลางๆมันจะทำให้เห็นว่ามันก้าวข้ามการสืบทอดอำนาจไปแล้ว
ครับ
ไม่ต้องมาดิสเครดิตเกลือกกลั้วกับพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป
อืม
ใช่ไหมแต่อำนาจยังอยู่ฝั่งตัวเองอยู่ผมเลยบอกไงว่าโจทย์มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแค่ว่าต้องการให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแต่จะทำอย่างไรที่จะให้อีกฝ่ายก็คือฝ่ายประชาธิปไตยไม่ได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นตัวแทนใหม่สำหรับชนชั้นนำไทยคือ
ครับ ใช่ไหม
ภูมิใจไทยหรือเปล่า
อืมนะครับ
อืม
มองยาก
อืม
เรื่องนี้มองยากจริง
แต่ซูเปอร์โพลนี้เขาก็ถือว่าถือว่าให้คะแนนคุณทั้งคุณอนุทินและภูมิใจไทยสูงมาในระยะหลังๆเนี่ย
นะ ตลอด
ในระยะหลังๆก่อนที่พลังประชารัฐสมัยยุคประวิตร
นะ ใช่
อืม
ตอนนั้นก็มาเลยพลังประชารัฐดีไปหมด
นะ
ใช่ใช่
ผลออกมาดีไปหมดตอนนี้ก็เป็นภูมิใจไทยดีไปหมด
ตอนนี้กลายเป็นภูมิใจไทยคงเชียร์พลเอกประยุทธ์ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะแต่ว่านี่น่าสนใจอยู่พรรคหนึ่งนะอาจารย์วิโรจน์พี่ชูวัฒน์คือไทยสร้างไทยเนี่ยนะฮะ
นะ นะ ส่งนะฮะ
สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อืม
ถ้าไปบวกกับสร้างอนาคตไทยเนี่ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเขาก็มีคะแนนแต่ทีนี้แต่ทีนี้
ก็ ก็นำนะ นำพลังประชารัฐนะ
คนที่ตอบ
อืม
นำรวมไทยสร้างชาตินะ
เออใช่ถ้ารวมกันนะ
แต่ประเด็นคือคนที่ตอบไทยสร้างไทยและแม้กระทั่งสร้างอนาคตไทยก็ตามเนี่ย
ยังคิดว่าเป็นคนละพรรคกันอยู่เหรอ
ใช่ไปเพราะถ้าถ้าคนที่เชียร์ไทยสร้างไทยตรงนี้นะฮะ
อืม
ยังไม่เห็นข่าวการรวมพรรคเนี่ยนะฮะจะโอเคไหมถ้าเกิดมีคนอย่างคุณอุตตมะคุณสนธิรัตน์เข้าไปอยู่ในพรรคอ่ะพูดจริงๆและแม้กระทั่งคนที่เลือกสร้างอนาคตไทยเองมีคนอย่างคุณหญิงหน่อยอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ยนะฮะ
อืม แต่คุณหญิงหน่อยค่อนข้างเป็นที่นิยมนะ
อ่า
ในภาคอีสานอยู่
อ่าใช่เขามีคะแนนเขามีคะแนน
ใช่ไหม อ่า
ผมว่า position ที่เขาเปิดมาก็ไม่ไม่ขี้เหร่นะ
สร้าง
อืม
ใช่ไหม
ไทย
สร้างไทยเนี่ยทั้งรวม ทั้งหมดแล้วไม่ไม่อยู่กับคือกลายเป็นกลายเป็น
อืม
ความพยายามในการเป็นขั้วใหม่เนี่ย
ใช่ไหมแต่ที่มันจะต้อง
พอเป็นไปได้
แต่ที่มันจะต้องปวดหัวคือทั้งสองฝ่ายต่างวางผู้สมัคร
ครับ อืม
ในหลายพื้นที่ไว้แล้วไงใช่ไหม
ครับอืม
ทีนี้ คุณจะเอาใครอยู่เอาใครไปยังไงเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหา
ใช่ไหม นะครับแล้วก็
แต่เห็นแต่เศร้านะทั้งทั้งเศร้าและทั้งเห็นใจนะ แทนพี่ปุ้มของเรา
เอ๊ะเมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมครับพลังประชารัฐที่ลดลงจาก ยี่สิบสองจุดสาม เหลือแค่แปด พูดไปยัง
อืม
ไอ้คือคือ
แต่ปัญหาคือตลกนะ
คะแนนมันไปภูมิใจไทยหมดเลยเหรอ
มันไม่ได้ไหลไปไหนไงมันไม่ได้ไหลไปรวมไทยสร้างชาติด้วยมันหายไปไหนเนี่ยอันนี้น่า
ไป
เออมันน่าจะหายไปภูมิใจไทยเยอะ
สนใจ
ภูมิใจไทยต้องหายไปภูมิใจ
ใช่ไหม หาย
เพราะจาก
ไทยเพราะ
ไปภูมิใจไทย
สิบสี่ไปยี่สิบเอ็ด
ภูมิใจภูมิใจไทยกระโดด
แต่ภูมิใจไทยดูดดูดพลังประชารัฐไปเยอะไหมสิบกว่าคน
ใช่ ก็ไม่
ถือว่ามีผลต่อโอ้โห
ผมผมคิดว่า
เขาได้เพิ่มมาสามสิบ
เกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เหรอ
แต่มัน
กว่าคนแต่ว่ายังไงก็ตามนี้มันเป็นการวัดความนิยมไง
ใช
ซึ่งความนิยมก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับสสสักเท่าไหร่อ่ะ
่ ใช่ไหม
อืม
มันเคยมีคนพูดว่าคนที่เขาจะเลือกภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในโพลหรอก แต่วันที่เขาไปเลือกเนี่ยมันมีหลายปัจจัยปัจจัยอื่นให้ไปเลือกไงใช่ป่ะตอนตอบอะไม่ได้ตอบภูมิใจไทยหรอก
อ่า อ่าอ่า
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะถ้าถ้าใช้
แต่มันมีหลายปัจจัย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ
หลายปัจจัยว่า
ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใช่
คน คนที่ตอบเข้าไม่ถึงการตอบเนี่ยนะเป็นผู้แง่พลังเงียบเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่ามันมีม้ามืดอยู่สองพรรค
อ่า
รวมไทยสร้างชาติกับก้าวไกล
อืม
อืม
คุณไม่รู้ว่าส่วนที่ ดูสุดๆฝั่งสองฝั่งเนี่ยนะ
ครับ
จะได้คะแนนเท่าไหร่อันนี้คาดการณ์ยากผมบอกเลยประมาทรวมไทยสร้างชาติไม่ได้
อืม เขาบอกโนโหวตเท่าไหร่นะประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ใช่ไหมในการทำโพลครั้งนี้เข้าใจว่าโนโหวตประมาณสิบ
ครับ อ่า ครับ
ยังไม่ตัดสินใจมีอยู่ประมาณอีกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เทไปด้านใดด้านหนึ่งได้ใช่ไหม
ใช่ไหมแต่ว่าคือสิบเนี่ยมันไปรวมคนที่เลือกเสรีรวมไทยและไทยภักดีด้วยนะไม่เลือกใครเลยเนี่ยไปรวมกันอยู่ที่
อืม ใช่ไหม แต่
สิบจุดหก
อืมแต่ประเด็นคือไอ้ความนิยมแบบนี้เนี่ย มันไม่สามารถตีเป็นเก้าอี้ได้ตรงไปตรงมา
ใช่
ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียว
และทั้งหมด
แต่แต่แต่นะฮะคนทำทำสื่อมาตลอดนะแล้วก็ตามเรื่องโพลมาอะไรมาตลอดนี่นะถึงที่สุดเนี่ยนะนิด้าโพลเนี่ยน่าสนใจต้องไปดูอีกทีหนึ่งเพราะนิด้าโพลหลังๆเนี่ยเข้ามามาแบบกลางๆแล้วมาแบบใช้
อืม
หลักวิชาการชัดๆใช่เขาก็ไปอยู่ซุปเปอร์โพลฮะ
คนคนคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหม คนที่เปิดลูกบิดไม่เปิดก็ไม่ติดเลย
เนี่ยใช่ก็ ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือของพระปกเกล้าซึ่งพระปกเกล้าเนี่ยบางมันก็อาจจะก่อนคุณสติธรมาทำเนี่ยมันก็จะมีเป๋ๆ
อืม
อีกแบบหนึ่ง
อยู่บ้างอันนี้ก็พระปกเกล้าก็น่าสนใจที่เป็นโพลที่น่าติดตาม
อืม อืม
อีกโพลหนึ่งก็คือโพลสำนักงานสถิติแห่งชาตินี่กลุ่มตัวอย่างจะใหญ่
ครับ
อ่าอ่า
มาก
อืมอืม
ใช่ไหมซึ่งนานๆจะออกมาทีเราไม่รู้ว่าก่อนเลือกตั้งจะออกหรือเปล่า
เดี๋ยวนะแต่ผมว่าแม่นที่สุดคือโพลกรมนนะฮะอันนี้ใครเข้าถึงได้บ้าง ช่วยส่งมาให้หน่อย
ผมแต่แต่ผมว่าในทางข่าวนะโพลที่แม่นที่สุดเนี่ยคือโพลของเพื่อไทยที่ทำแล้วไม่เคยเปิดเผย
ครับครับ อืม
แล้วมันจะออกมาแบบสีบออกมา
อืม
อันนี้โพลเพื่อไทยเนี่ยแม่นเสมอ
อ่า
ผมว่าโพล ซี อี โอ เราเนี่ยแหละพี่แม่นที่สุดแล้ว
อืม
ก็อาจจะเป็นโพล
ผมว่าแม่นแม่นกว่าแม่นกว่าโพล
ก็คือบอร์ดโพลเพื่อไทยไง
แม่นแม่นกว่าโพลเพื่อไทยอีก
อ่าเหรอฮะแต่ว่า ครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเอ่อเวลาพูดถึงสำนักเอ่อทำโพลทั้งหลายเนี่ยนะฮะเวลาพูดชื่อสำนักขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะไปอิงกับเรื่องการเมืองเนาะเวลาพูดชื่อสมัยก่อนนะศูนย์ดุสิตโพลนิดาโพล
มันมีด้วยมันมีด้วยแต่ แต่มันมี fact อีกอย่างหนึ่งซึ่งเราจะต้องทำใจในโลกยุคที่มัน
ซูเปอร์โพลก็ตาม อืม
turn right มาตั้งแต่ยุค Brexit มาสู่ยุคทรัมป์อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็คือคนไม่ตอบตามที่คิดจริง
ใช่
อ่าใช่อันนั้นแหละปัญหา
แม่ง โทษนะคนเจออะไรกันแบบนี้
ใช่ใช่
อืมอืม
เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆสับขาหลอก
คนมันอายอายอายที่จะตอบคุณถ้าคุณเชียร์ประยุทธ์คุณจะกล้าตอบไหมผมว่าวันนี้ไม่กล้าตอบ
อ่ะ อ่า
ใช่ไหม
แต่เวลาไปกากากา
นะคุณเชียร์ก้าวไกลคุณกล้าตอบไหมไม่กล้าตอบ
ใช่ อาจจะกล้าทำคลิปลุงตู่ตูนลงอะนะ สนับสนุนคุณประยุทธ์
ผมก็ดูแล้วก็ตอบเป็นมารยาทนะตอบแบบคำคำที่ใช้เป็นคำทั่วๆไปอ่ะลุงตู่สู้ๆ
ใช่ไหมเขินๆอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเออเราเห็นรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าอะไรมากมายเนี่ยลุงตู่
ครับ
ถามเถอะไม่ไม่ใช่ลุงตู่ทำไหมทำ
เสร็จนานแล้ว
มันก็ทำอยู่ดี
เร็วกว่านี้ไหมเร็ว
เสร็จนานแล้ว <laughs> ไปถึงนู่นแล้วหนองคายเนี่ยแน่นอนนะฮะ
นะ